สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับสแตมกันอีกแล้วครับในช่วงที่มีชื่อว่า ช่วงนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ คลิปนี้จะมาพูดกันถึงหัวข้อที่มีชื่อว่าแต่งรถครั้งแรกเนี่ยควรเริ่มจากอะไรก่อนดีนั่นเองสำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่กำลังเริ่มแต่งรถเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ว่าสไตล์การแต่งรถของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับหรือถ้าบางคนเนี่ยยังเลือกสไตล์ไม่ได้นะไปเห็น reference มาทั้งใน IG ทั้งในโซเชียลต่างๆเนี่ยแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไงก่อนดีนะมีความชอบแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ต้องดูครับว่าที่เราไปเห็นมาเนี่ย reference ทั้งใน IG ทั้งในโซเชียลเนี่ยมันแต่งออกมาแล้วมันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไหมนะครับผมบางคนเนี่ยก็ชอบแต่งที่เฉพาะความสวยงามบางคนก็เน้น performance บางคนก็ชอบแต่ความแรงนะครับหรือหลายๆท่านนะครับก็จะชอบที่จะเอาทั้งความสวยงามด้วย performance ด้วยนะครับแล้วก็ความแรงด้วยนะครับผมแต่ท้ายสุดแล้วมันต้องดูที่ว่ามันจะตอบโจทย์ในการใช้งานชีวิตประจำวันไหมนั่นเองนะครับใช้งานได้ไม่จุกจิกอะไรประมาณนี้นะวันนี้เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับว่าการแต่งรถที่เรารักเนี่ยควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดีนะครับให้ออกมาถูกใจและอยู่ในงบประมาณที่เราตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยและอันดับแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือส่วนของล้อแม็กนั่นเองนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นอันดับแรกๆนะที่ทำให้รถเนี่ยดูสวยขึ้นมีสไตล์ที่แตกต่างจากเดิมการเลือกลายล้อเนี่ยสีล้อแบรนด์ล้อเนี่ยไม่มีอะไรตายตัวครับเพื่อนๆแล้วแต่ความชื่นชอบของเพื่อนๆเลยแต่สิ่งที่ต้องนึกถึงนั่นก็คือเรื่องของขนาดและสเปคของล้อนะซึ่งมีผลต่อตัวยางและการใช้งานด้วยครับ และอย่างที่2ครับนั่นก็คือส่วนของยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อนๆยางเนี่ยมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นยางสปอร์ตนะครับยาง comfort นะยางที่เน้น performance หรือไม่ว่าจะเป็นยางออฟโรดนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะขึ้นอยู่กับว่าการขับขี่และการใช้งานของเพื่อนๆเนี่ยเราควรจะเลือกไซส์ยางให้เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆนะครับเพราะบางคันเนี่ยใส่ยางหนาเกินไปเวลาเลี้ยวก็จะติดซุ้มนะครับหรือบางคันเนี่ยใส่ยางที่ค่อนข้างบางเกินไปทำให้รถเนี่ยดูออกมาไม่สวยงามนะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้ล้อแม็กเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับฉะนั้นการเลือกสเปคยางที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญครับที่ทำให้รถของเพื่อนๆเนี่ยออกมาสวยงามและปลอดภัยต่อการขับขี่อีกด้วยครับ และลำดับต่อไปครับเราจะมาพูดถึงระบบโช้คและระบบช่วงล่างนะครับระบบโช้คเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมองข้ามนะมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนมากครับในเรื่องความสวยงามแต่มันก็ขาดไม่ได้ครับถ้ามองในมุมมองของ fitment และการใช้งานนะการใส่สปริงโหลดหรือใส่ชุดโช้ค strut เนี่ยมันก็เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับแต่การเลือกซื้อโช้คสักหนึ่งชุดเนี่ยเราต้องเลือกโช้คที่ตอบโจทย์กับการขับขี่ของเราด้วยนะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ขับเร็วเลยเน้นใช้งานครอบครัวแต่ก็ใส่โช้คแบบสปอร์ตมาเลยคนในครอบครัวเขาก็ไม่ปลื้มครับเพื่อนๆเพราะมันแข็งเกินไปเพื่อนๆบางคนเนี่ยขับรถเร็วนะต้องการการเกาะถนนที่มากเป็นพิเศษนะครับแต่ก็ใส่โช้คแบบ comfort มาเลยมันก็ไม่ตอบโจทย์ในการขับขี่เท่าไหร่ครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากจะได้ช่วงล่างที่ใส่แล้วตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับงบประมาณไม่บานปลายนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเราเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาครับผม ต่อมาครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของระบบเบรกนะหลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าเบรกเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำให้รถดูสวยงามและมีผลต่อการใช้งานของเพื่อนๆเพราะการที่จะหยุดรถด้วยความเร็วนั้นเนี่ยระบบเบรกที่ดีจะช่วยเพื่อนๆปลอดภัยจากการขับขี่มากขึ้นการอัปเกรดเบรกด้วยคาลิปเปอร์ที่ใหญ่ประสิทธิภาพในการหยุดรถก็จะดีตามไปด้วยบวกกับขนาดที่ใหญ่มีความสวยงามมากขึ้นแต่ด้วยราคาที่แพงเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะมีงบไม่ถึงขนาดนั้น แต่ผมก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะแนะนำก็เป็นส่วนของจานขยายนั่นเองนะครับจานเบรกจานขยายผ้าเบรกที่มีการอัปเกรดทนความร้อนสูงขึ้นลดการ fade ของเบรกได้ดีเปลี่ยนสายเบรกปกติเนี่ยเป็นสายถักก็จะช่วยให้ระบบเบรกมีการจ่ายน้ำมันเบรกที่ดีกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแนะนำในส่วนของระบบเบรกนะครับ และสุดท้ายครับนั่นก็คืออุปกรณ์การแต่งรถต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตครับฝากระโปรงครับชุดแต่งรอบคันครับในส่วนของตรงนี้ครับจะทำให้รถเพื่อนๆเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะของบางอย่างเนี่ยต้องออกมานำใช้งานได้จริงครับอย่างเช่นพวกแนวออฟโรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกกันชนหน้าหรือไฟสปอตไลท์นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะหรือจะเป็นรถที่แต่งแนว complete car ครับของทุกอย่างก็ต้องตรงตามรุ่นตามสำนักนะครับแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับผมแต่ท้ายที่สุดครับการตกแต่งโดยรวมต่างๆครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆด้วยนะรถของเราครับแต่งแบบที่เราชอบครับแค่นั้นก็พอแล้วครับ แต่งให้ออกมาเป็นแนวสไตล์เราใช้งานได้ทุกวันมีความสุขเวลาที่ได้มองหรือได้ขับขี่ครับแค่นี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากแต่งรถก็เข้ามาแวะชมหรือทักเข้ามาสอบถามของทางร้านได้เลยนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องครับผม แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าแต่งรถครั้งแรกควรจะเริ่มต้นอย่างไรดี เพื่อนๆคนไหนครับที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะพาไปชม หรือไปดูคอนเทนต์อะไรกันต่อนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ